สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ไปก็ติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะฮะฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับก็ได้ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะฮะณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการก่อนที่จะมีโปรแกรมนะครับอุ่นเครื่องนัดต่อไป และก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี การฝึกซ้อมนะครับก็ได้เน้นไปที่การลงแท็กติกนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์ U20 ซึ่งก็เป็นการทดสอบทีมนะครับก่อนที่จะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 23 คนต่อไปทางด้านเอเมอร์สันเปเรล่านะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้ก็ได้กล่าวก่อนการฝึกซ้อมนะครับบอกว่าทีมชาติไทย U20 ของเรามีการซ้อมที่ดีมากและได้ลงอุ่นเครื่องมาแล้วทั้ง2นัดในการเจอกับจีนและอิรักนะครับและทีมก็เล่นได้ดีอย่างไรก็ตามครับเราต้องแก้ไขรายละเอียดบางจุดแต่ในตอนนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับสิ่งสำคัญเลยคือต้องปรับคือการจัดการเกมรับของนักเตะซึ่งเราได้มีการพูดคุยกันไปแล้วมีอีกหลายสิ่งที่เราต้องปรับปรุงจุดแข็งของเราคือการสร้างเกมขึ้นมาการสื่อสารระหว่างนักเตะก็ทำได้ดีขึ้นมากนะครับแต่ก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ต้องปรับปรุงอยู่เสมอกลุ่มของเรานะครับถือเป็นกลุ่มที่ยากมากอย่างไรก็ตามผมก็มองว่าแต่ละเกมอยากให้นักเตะทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับส่วนการไปฟุตบอลโลกคือฝันที่ยิ่งใหญ่ซึ่งตัวผมเองก็เคยเล่นที่ชิลีมาก่อนนะครับสมัยเป็นนักเตะก็ถือเป็นความท้าทายและความฝันในการนำทีมไปเล่นที่นั่นอีกครั้งซึ่งเป็นความท้าทายของนักเตะทุกคนกับการไปฟุตบอลโลกนะครับเราส่งนักเตะได้ 23 คนนะครับอย่างที่ทราบกันก็มีนักเตะในใจบ้างแล้วตอนนี้วันนี้มีการซ้อมอีกครั้งและก็จะมีเกมอุ่นเครื่องกับกาตาร์ด้านของเอราวันกาเนเย่นะครับผมก็ได้ติดตามฟอร์มของนักเตะตลอดเวลาและยอมรับในคุณภาพของน้องแต่ก็ยังต้องไปพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดและตำแหน่งการเล่นอีกครั้งซึ่งผมคิดว่าระบบการเล่นที่เราวางไว้น่าจะเอื้อต่อการเล่นของน้องอยู่แล้วนี่ก็เป็นสัมภาษณ์ของทางเฮดโค้ช U20 นะครับของทัพช้างศึกเราก็คือเอเมอร์สันเปเรล่านะฮะกุนซือชาวบราซิเลียนนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับของทีมชาติไทย U20 นะฮะในรอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชียนะครับก็จะพบกับญี่ปุ่นนะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 16:15 น.และนัดที่2ครับไทยพบเกาหลีใต้วันที่ 17 กุมภาพันธ์เวลา 16:15 น.และพบซีเรียวันที่ 20 กุมภาพันธ์เวลา 14 นาฬิกานะครับก็แฟนบอลสามารถติดตามถ่ายทอดสดนะฮะได้ทั้งช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube ช้างศึกและก็ทีสปอร์ต 7 นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปด้วยคลิปบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับของทีมชาติไทย U20 นะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยสวัสดีครับ
Touches, no mistake. One touch.
Wait, wait. Yep. Approach on the floor. Right side, up, left side, come towards. Just shuffle in between. 20 seconds. Short shuffle. Okay? Come towards. Wait, wait, wait. Up. Good.นิ่งๆหน่อย Last one, last one. Change, change. Go, go, go. And jog other side. Nice and easy. Keep it up. Go. Good. Under control. Up, two. Come on, tank. Now, new boots, no good. Group of three. Here. Okay, all the way down. Group of three. Hey, come on, group of three. Wake up. He's up, he's up. Let's go. Arms moving, arms moving. High, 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 high. Jog over. Group of three. High.
เขาคงไม่เคี่ยวเหมือน